สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์พิพัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาระบบสมการ เมื่อเรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะได้อะไรบ้างก็คือ หนึ่ง นักเรียนจะต้องสามารถตีโจทย์ปัญหาระบบสมการได้ สอง สามารถแก้โจทย์ปัญหาระบบสมการได้นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ผลบวกของจำนวนสองจำนวนเท่ากับสามและผลคูณของสองจำนวนนี้เท่ากับยี่สิบส่วนเก้าจงหาจำนวนทั้งสองเริ่มแรกให้ x เป็นจำนวนที่หนึ่งและให้ y เป็นจำนวนที่สองจากนั้นเขียนสมการได้เป็น x บวก y เท่ากับสามเป็นสมการที่หนึ่งและ x คูณ y เท่ากับยี่สิบส่วนเก้าเป็นสมการที่สองจากนั้นนำสมการที่หนึ่งมาจัดรูปใหม่จะได้ x เท่ากับสามลบ y เขียนเป็นสมการที่สามแทนค่า x เท่ากับสามลบ y ในสมการที่สองเราก็จะได้เป็นสามลบ y ทั้งหมดคูณกับ y เท่ากับยี่สิบส่วนเก้ากระจาย y เข้าไปในวงเล็บให้เรียบร้อยจะได้เป็น สาม y ลบ y กำลังสองเท่ากับยี่สิบส่วนเก้า จากนั้นจัดรูปสมการให้อยู่ในรูปของสมการเท่ากับศูนย์จะได้ สาม y ลบ y กำลังสองลบยี่สิบส่วนเก้าเท่ากับศูนย์ ต่อไปนำเก้ามาคูณทั้งสมการเพื่อทำให้ตัวส่วนของยี่สิบส่วนเก้ามีค่ามีส่วนเป็นหนึ่งนะครับจะได้เป็น ยี่สิบเจ็ด y ลบ เก้า y กำลังสองลบยี่สิบเท่ากับศูนย์ จับสมการนี้ใหม่อีกทีหนึ่งโดยการเรียงดีกรีจากมากไปหาน้อยจะได้เป็น เก้า y กำลังสองลบ ยี่สิบเจ็ด y บวกกับยี่สิบเท่ากับศูนย์ต่อไปแยกเป็นสองวงเล็บจะเป็น สาม y ลบสี่คูณกับ สาม y ลบห้าเท่ากับศูนย์เราก็จะได้เป็น สาม y ลบสี่เท่ากับศูนย์หรือ สาม y ลบห้าเท่ากับศูนย์ y ตัวที่หนึ่งเท่ากับสี่ส่วนสามหรือ y ตัวที่สองเท่ากับห้าส่วนสาม จากนั้นแทน y เท่ากับสี่ส่วนสามในสมการที่สามเราก็จะได้ค่า x เท่ากับสามลบสี่ส่วนสามเท่ากับห้าส่วนสามต่อไปแทน y เท่ากับห้าส่วนสามในสมการที่สามเราก็จะได้ x เท่ากับสามลบห้าส่วนสามจะมีค่าเท่ากับสี่ส่วนสามนั่นเองเราจะเห็นได้ว่าค่า y กับค่า x เนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกันนี่คือมีค่าเป็นสี่ส่วนสามและห้าส่วนสามดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าจำนวนทั้งสองคือสี่ส่วนสามและห้าส่วนสามนะครับ ตัวอย่างต่อไปที่ดินแปลงหนึ่งมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวรอบรูปเจ็ดสิบสองเมตรมีพื้นที่สามร้อยยี่สิบตารางเมตรจงหาขนาดของที่ดินแปลงนี้ ให้ x เป็นความยาวและให้ y เป็นความกว้างเขียนสมการได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับเจ็ดสิบสองเป็นสมการที่หนึ่ง x คูณ y เท่ากับสาม ร้อยยี่สิบ เป็นสมการที่สอง จากสมการที่หนึ่ง เราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ลบ สอง วาย นำสองมาหารทั้งสองข้างของสมการจะเหลือเป็นว่า x เท่ากับ สามสิบหก ลบ y เขียนเป็นสมการที่สาม ต่อไปแทน x เท่ากับ สามสิบหก ลบ y ในสมการที่สอง เราก็จะได้เป็น สามสิบหก ลบ y ทั้งหมดคูณด้วย y เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ กระจาย y เข้าไปในวงเล็บให้เรียบร้อย เราก็จะได้เป็น สามสิบหก y ลบ y กำลังสอง เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ จากนั้นจัดสมการให้อยู่ในรูปของสมการเท่ากับ ศูนย์ เราก็จะได้เป็น y กำลังสอง ลบ สามสิบหก y บวกกับ สามร้อยยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ แยกเป็นสองวงเล็บก็จะได้ y ลบ สิบหก คูณกับ y ลบ ยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ จะได้ y ลบ สิบหก เท่ากับ ศูนย์ หรือ y ลบ ยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์ y ตัวที่หนึ่ง เท่ากับ สิบหก หรือ y ตัวที่สอง เท่ากับ ยี่สิบ จากนั้นแทนค่า y เท่ากับ สิบหก ในสมการที่สาม เพื่อหาค่า x x ของเราจะได้เป็น สามสิบหก ลบ สิบหก จะเหลือ x เท่ากับ ยี่สิบ ต่อไปแทน y ตัวที่สอง เป็น ยี่สิบ ในสมการที่สาม เหมือนเดิมเพื่อหาค่า x จะได้ x เท่ากับ สามสิบหก ลบ ยี่สิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบหก จะเห็นได้ว่าค่า x กับค่า y นั้นก็คือ สิบหก กับ ยี่สิบ ดังนั้นขนาดของที่ดินแปลงนี้กว้าง สิบหก เมตร และยาว ยี่สิบ เมตร จบไปแล้วนะครับ เรื่องของโจทย์ปัญหาระบบสมการ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ขอแค่เรานั้นฝึกฝนและทบทวนเนื้อหาบ่อยๆ เราก็จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาได้เอง สำหรับวันนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ